มึงจะชนกูเหรอ มึงจะชนกูเหรอ ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
ครับ
สาเหตุก็อยากจะลงไปคุยกับน้องๆนะครับให้เขาช่วยเปิดทางเถอะเพราะพวกเรามาก็ต้องการที่จะมาคุยหารือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจะตั้งรัฐบาลเพื่อจะเป็นการผลักดันเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าต่อไปได้เพราะตอนนี้การลงทุน หรืออะไรเนี่ย มันก็หยุดชะงักไปหมดสำหรับ นักลงทุนชาวต่างประเทศที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเพราะความไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยเราจะมีรัฐบาลออกมาในรูปแบบใดก็เลยลองคิดว่าจะลงไปคุยกับน้องๆแต่น้องๆเขาก็รู้สึกว่าอยู่ในอารมณ์ที่กำลังฉุนเฉียวหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับก็เลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็เห็นดังในภาพนะครับซึ่งจริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องที่อยากจะสะท้อนนิดนึงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยน้องๆเยาวชนเนี่ยจะทำอะไรก็ควรจะตั้งอยู่ใน ดุลพินิจหรือวิจารณญาณว่า อะไรที่ คุณควรจะต่อต้านอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นการที่จะนำพาประเทศชาติไปในทิศทางที่ดีขึ้นมันก็ต้องมีเหตุผลในการต่อต้านเช่นกันแล้วก็ขอฝากเลยนะฮะถึงคนที่ดูแลน้องอยู่เบื้องหลังน้องๆว่า ยังไงก็เห็นแก่ประเทศชาติเถอะวันนี้เรา
อืม
ช้ำกันมา มากพอละนะครับ
ตอนที่ตัดสินใจลงไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าอะไรใช่ไหม
ก็ผมคิดว่าธรรมดานะครับก็ม็อบหรือการประท้วงหรืออะไรพวกนี้ มันก็เกิดจากการที่มีความการที่เราจะลงไปคุยกับเขาผมก็คิดว่าทุกคนก็มีอะไรฮะ มีความรู้สึกถามว่ากลัวไหมลงไปคนเดียวแล้วโดยเจอคนหมู่มากมันยังไงก็น่ากลัว
ครับ
แต่ที่ผมลงไปก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะไปคุยกับน้องให้ในทางที่ ดีๆนะครับแต่ที่สำคัญผมก็ดูแล้วว่าน้องๆเขาก็ไม่เคย ที่จะใช้ความรุนแรงนะฮะนี่ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นใช้ความรุนแรง ก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะลงไปคุยกับเขาดีกว่าปล่อยให้เขา พูด ข้างเดียวอะไรต่างๆนะครับถามว่ากลัวไหม ก็เฉยๆนะ เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นคนเป็นเรื่องของต่างความคิดเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ได้โกรธแค้นหรืออะไรกันมา ตั้งแต่เมื่อไหร่ ต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตัวเองครับ